ห้าคำศัพท์น่ารู้ไว้แอบฟังตอนหมอปรับเครื่องมือจัดฟันค่ะ รหัสลับ ถ้าไม่รู้ฟังหมอไม่รู้เรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ หมอตาลค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวเลขสองหลัก ตัวเลขสองหลักใช้แทนซี่ฟันค่ะ ฟันแต่ละซี่นะคะ ก็จะแทนด้วยตัวเลขแต่ละเบอร์แตกต่างกันออกไปค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ติด bracket ซี่สี่หกแปลว่าติด bracket ซี่ฟันขวาล่างด้านในค่ะ bracket ซี่หนึ่งหนึ่งหลุด แปลว่า bracket ฟันหน้าบนหลุดค่ะ ข้อที่สองตัวเลขสามหลักค่ะ เลขสามหลักคือลวดกลมค่ะ ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง แปด ประมาณนี้นะคะ เวลาเราจัดฟันนะคะ เราจะใส่ลวดกลมก่อน แล้วก็ไล่จากเบอร์เล็กไปเบอร์ใหญ่ แล้วถัดมาก็จะใส่เป็นลวดเหลี่ยมค่ะ สมมติวันแรกที่คนไข้มาติดเครื่องมือเลย คนไข้ก็จะได้ใส่ลวดกลมเบอร์ที่เล็กที่สุดก่อนนะคะ เช่น ศูนย์ หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ NiTi ค่ะ ข้อที่สามนะคะ เลขสี่หลัก เลขสี่หลักก็เป็นเบอร์ลวดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นลวดเหลี่ยมนะคะ ลวดเหลี่ยมนะคะ ใช้เรียงฟันต่อจากลวดกลมค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เอส เอส NiTi เอส เอส กับ NiTi เนี่ยเป็นชื่อของชนิดลวดค่ะ NiTi ย่อมาจากนิกเกิลไทเทเนียมนะคะ แปลว่าลวดที่มีความเด้งมีความเป็นสปริงค่ะ ส่วน เอส เอส ย่อมาจาก Stainless Steel นะคะ เป็นลวดที่มีความแข็ง ลวด NiTi เนี่ยมีไว้สำหรับเรียงฟันหรือว่ามีไว้สำหรับดึงปิดช่องแคบๆนะคะ แต่ถ้าเป็นลวด เอส เอส เนี่ยก็จะมีไว้สำหรับดัดเป็นลูปอะค่ะ หรือว่าดึงปิดช่องไกลๆค่ะ ข้อที่ห้านะคะ มัดหรือว่า ligature ค่ะ การมัดฟันนะคะมีอยู่สองแบบค่ะ มัดแบบซี่เดี่ยวกับมัดเป็นฟันเป็นกลุ่มนะคะ มัดแบบซี่เดี่ยวเนี่ยมีไว้สำหรับให้ฟันซี่นั้นๆที่เรามัดอยู่เนี่ยติดแน่นอยู่บนลวดนะคะ ไม่ให้เคลื่อนไปไหน ยกตัวอย่างเช่น ฟันบางซี่ที่มันซ้อนเกเยอะนะคะ หมอก็จะมัดฟันซี่นั้นให้กดแน่นอยู่บนลวดทำให้ฟันซี่นั้นเรียงออกมาง่ายขึ้นค่ะ กับมัดแบบที่สองนะคะ คือมัดฟันให้เป็นชุดติดกันหลายๆซี่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นหมออาจจะมัดฟันสีซี่หน้าเป็นชุดติดกัน การมัดฟันหลายๆซี่ให้เป็นชุดติดกันก็เพื่อว่าให้มันอยู่ด้วยกันไม่ห่างออกจากกัน แล้วก็เสริมแรงดึงค่ะ เป็นไงคะ ได้คำศัพท์ไปแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าคนไข้ไปปรับเครื่องมือนะคะ ลองแอบฟังหมอดูค่ะ
สนใจสาระดีๆ หรือมีคำถามก็ inbox เข้ามาได้ที่เพจแล้วก็ YouTube หมอตาลคุยจัดฟัน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ